เข้ามาไม่ทันไรจะไปหมดแล้วนะฮะเหลือคันนี้นะต้องรีบมารีวิวนะเพราะว่ายังไม่ได้รีวิวนะเป็นคันสุดท้ายนะครับคันนี้นะครับเป็นรถตู้หน่วยงานราชการนะบอกเลยได้เลยนะครับว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับสำนักนายกรรัฐมนตรีนะฮะ คันนี้นะรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะปัจจุบันนะครับ 105,000 โลนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะนี่สภาพตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะเข้าเช็คระยะ service ต่อเนื่องนะครับ นะ ได้ภายในเนี่ยกึ่งกึ่ง VIP เลยนะลูกค้านะฮะนี่นะครับ ระยะ เลขไมล์เนี่ยกำลังดีด้วยนะเพิ่งผ่านการเช็คระยะใหญ่แสนโลมาเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะอ่ะไปชมของกันเลยดีกว่านะครับว่าสวยงามยังไงนะใครสนใจติดตามคลิปนี้จบนะผมบอกเลยนะครับเหลือคันเดียวนะอีกคันหนึ่งคู่แฝดเขาเนี่ยติดจองไปเรียบร้อยนะผมเลยต้องรีบมารีวิวคันนี้นะฮะนู่นฮะอยู่บนบอลไกลๆลิบๆนู่นนะ ฮะนี่ก็ล็อตเดียวกันนะครับไปเรียบร้อยนะลูกพี่นะฮะอ่ะ นะครับ เรามาดูกันที่โคมไฟหน้านะ ได้ของแท้แน่นอนนะครับพี่สวยๆใสๆแบบนี้นะกระจังหน้าเนี่ยฮะผมเนียมเส้นยาวนะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับไม่เป็นขี้กากขี้เกลื่อนนะโคมไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เสร็จสรรพนะฮะ นะหม้อนงหม้อน้ำนะครับไม่มี ร่องรอย รั่วทะลุล้มเอียงนะฮะนี่ให้ชมทุกซอกทุกมุมนะลูกค้าอยากให้ได้รถดีๆไปใช้งานนะฮะผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะชี้จุดให้ดูเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่นะเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะเผื่อมีรถสวยๆเข้ามานะบางทีผมอาจจะรีวิวไม่ทันพี่พอมันเยอะมันเข้ามามันไม่เข้ามาทยอยเข้ามามันมาบึ้มแล้วมันก็ไป เซลล์หลายคนนะกระจายมันไม่รู้จะโดนคันไหนนะฮะ นี่ฮะ เดิมๆนะครับไม่มีขยับเนาะนะฮะ นะครับ นี่ฮะซีล จิกนุ่มๆเบาๆอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะปั๊มนูนโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ช่องรูพรมนะครับติ๊กเกอร์เติมยาแอร์นะครับติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ ทุกจุดนะผมการันตีโครงสร้างได้เลยนะครับ ไม่พอผมลง รายละเอียดในสัญญาให้ด้วยนะซีลทางมะพร้าวนะครับ จะเป็นคนละสีกับตัวโครงสร้างนะครับพี่นะตัวชมนี้นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์มอกองอยู่นะครับมาร์ค QC แต้มสีนะฮะ จุดเล็กๆจุดน้อยๆจุดสังเกตนะมันก็จะมีให้นะเนี่ยฮะมาร์ค QC แต้มสีนะครับ นี่เห็นไหม ก็ต้องดูด้วยนะมันตรงมันใช่นะครับ โคมไฟหน้านะครับแท้เดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนนี่ไทโคอิโตะเห็นไหม นะฮะมันต้องมี เป็นยี่ห้อไทโคอิโตะเห็นไหม มา QC แต้มสีเห็นไหม นะครับมันก็จะเป็นจุดสังเกตนะครับ เวลาเลือกซื้อรถเนาะ ว่ามี ค่าค่อนข้างสูงนะฮะไทโคอิโตะนะฮะ ก็จะมีเป็นซัพพลายเออร์ของโตโยต้านะ ก็จะปั๊ม แบรนด์เขานะไทโคอิโตะนะครับอ่ะ จุดสังเกตต่อไป นะครับ ด้านข้างนะฮะให้ดูเหลี่ยมสีสันตัวรถก่อนนะครับ ส่วนมากที่โดนกันก็จะเป็นหัวเหน่งนะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะ ซ้ายขวาบนล่างนะที่จะโดนกันนะฮะนี่ฮะพวกชาย กันชนหน้าหลังเนี่ยจะโดนนะ บางทีขึ้นลงลูกระนงลูกระนาดเฉียวกิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยมันจะต้องดูสังเกตพวกนี้นะฮะ อ่ะ ดูกระจกนะครับเหลี่ยมสีสันตัวรถนะ ฝาครอบดุมล้อเนี่ยผมใส่ให้นะไม่ต้องกังวลนะ มันหลุดหายผมดึงแกะออกหมดเลยทั้งสี่อันเลยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่แล้วรอบคันนะฮะมีม่านรอบคันนะ ประตู ไม่ผุนะครับชายประตูไม่ตกไม่หล่นนะครับนะ เลยแท้เดิมซอกประตูนะครับ พาชมกันทุกซอกทุกมุมเห็นร่องรอยเม็ดอาร์คไหมนะร่องรอย เม็ดอาร์ครอยสปอตนะครับนี่นะ ครับ นะ รอยเม็ดอาร์คนะครับนี่นะนี่ติ๊กเกอร์ใสนะติ๊กเกอร์กันรอยนะ มันต้องมีนะเป็นติ๊กเกอร์ใสนะลูกค้านะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะถ้าเป็นสีเดียวตัวรถนี่สันนิษฐานได้เลยโดนมาแน่นอน นะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ นี่ช่วงลงช่วงล่างให้ดูนะ ไม่มีร่องรอยปะผุนะครับไม่มีสนิมนะครับ ไม่ คาน อะไรต่างๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มี นะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ฮะแม็กเป็นขอบ16เรียบร้อยด้วยนะนี่ สบายใจไปเปาะหนึ่งนะไม่ ยางไม่ระเบิดง่ายนะครับ ยางได้เป็น Bridgestone นะ ปี22นะครับนะหยอกก็ยังเหลือหนาๆลึกๆนะผม เดี๋ยวสปาทำความสะอาดเก็บงานให้อีกรอบนะครับนี่นะครับ ดูเหลี่ยมสีสันตัวรถนะ อ่ะไปกันต่อนะขออนุญาต ปึ๊บโอ้โหเปิดเข้ามานะ กึ่ง VIP ไหมนี่ผมปรับให้ดูไว้นะ คู่หน้านะครับ สองตัวนะปรับเอนแล้วนอนอย่างนี้เลยโอ้โหกึ่ง VIP นะครับเป็นมิกกี้เมาส์นะครับไม่มีหัวหมอนนะ แต่รองรับต้นคอนะครับนี่ ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเต็มร้อยนะยังมีแบบ ยังไม่เนียนนะฮะเนี่ยฮะยังมีคราบดำอยู่เลยเดี๋ยวเก็บงานให้นะแต่ไม่ปริไม่แตกนะครับลูกค้า ทุกที่นั่งนะครับไม่มีปริไม่มีแตกนะ เคาน์เตอร์บาร์นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ผืนกระปูมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เนี่ยได้ จอ Android มาด้วยนะไม่พอนี่ฮะ ชุดลำโพงนะได้จอกลางมาเรียบร้อยนะลูกค้านะ โอ้โหดูหนังฟังเพลง entertain ระหว่างเดินทางได้นะฮะ นี่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเสียค่าติดตั้งนะฮะ ก็ไปได้ละนะครับนี่ฮะม่านมารอบคัน จัดเรียงเบาะแบบ4-3-2นะครับนะฮะแถวสุดท้ายเป็น4ที่นั่ง นะฮะ ไปกันต่อนะครับ จอมป่วนนะสองตัวนี้มาแล้วนะฮะนี่นะเปิดให้ดูเลย นี่อ่ะ ท้ายนะครับ หัวเน่งนะที่จะโดนกันนะครับ ซ้ายขวาโอ้โหเห็นไหมเป็นคราบหนามอยู่เลยนะพี่นะเหมือนจะเป็นคราบน้ำค้างน้ำฝนปะนะครับ มี ไฟเบรกดวงที่3นะปัดน้ำฝนนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมนะดูเลี่ยมเช่นเดียวเดิมนะครับ ดูซิโดนไหม ลืมให้ดูซุ้มล้อนะ นี่โอ้ติดกันโคลงมาด้วยนะพี่คันนี้นะเห็นไหม ติดกันโคลงมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีสนิมนะยางอะไหล่นะฮะ ยางอะไหล่นะครับเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะนี่นะฮะ โอเค แจ่มเลยนะครับพี่คันนี้รถปี 2019 นะใครสนใจรีบ รีบโทรหาผมเลยนะครับ 0992602443 นะครับ นี่นะ โอ้โห นะครับพลาสติกตัว ยังไม่เอาออกเลยนะ แกะให้นะครับเดี๋ยวออกให้นะพลาสติกกันรอยนะนี่ฮะ เบาะแถวสุดท้ายเขาสามารถพับ เก็บแขวนได้เหมือน ของแท้เดิมโรงงานเลยนะฮะอ่ะ นะโคมไฟท้ายนะครับ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไม่มีคราบน้ำค้างเข้านะสวยๆใสๆคมๆนะร่องรอยเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะฮะตั้งแต่ไฟท้ายนะครับจนหลังคานะ ปั๊ม R ปั๊ม L ต้องอยู่ครบนะครับตรง ก่อนนะฮะนี่ฮะ ต้องรอยเม็ดอาร์คนะสายขวาต้องอยู่ครบเรียงเป็นแถวนะฮะโช้คต้องแข็งแรงไม่รั่วไม่ซึมนะโช้คเนี่ยคือต้องแข็งแรงจริงนะลูกค้านะเนี่ย โลโก้ไทโคอิโตะนะฮะ ต้องปิดแฟลช อ๋อนี่นะฮะ น่าจะเห็นเนาะ <laughs> นะฮะ ใสๆนะครับ รถดูแลเช็คระยะดีนะครับที่เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดต่อเนื่องนะครับ นี่ฮะลำโพงเครื่องเสียงนะครับได้ยิน ทั้งคันทั่วคันแน่นอนฝาท้ายนะฮะนี่ฮะ ไล่ฝ้าหลังนะมีม่านมาให้เรียบร้อยนะครับฝาบุ นวมบุหนังมาเสร็จสับนะครับที่สะอาดสะอ้านนะครับ โช้คแข็งแรงนะไม่ ฝาท้ายไม่ตกไม่ห้อยนะครับเพราะว่าถ้ารั่วถ้าซึมเนี่ยย้อยทันทีนะฝาท้าย300โลเนี่ยโช้คแค่ต้นแค่ครึ่งนิ้วเองนะครับเอาไม่อยู่แน่นอน ปิดนึบๆแน่นๆพี่นะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ดูเหลี่ยมสีสันตัวรถนี่ฮะจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะใต้รางน้ำฝนนะครับจะต้องมีเม็ดอาร์ค เรียงเป็นแถวยาวไปเลยนะพี่นะครับเพราะว่าบางทีรถไม่ได้โดนชนนะไม่ได้โดนชนแต่ว่าตีลังกาเคยเห็นนะครับลงข้างทางแล้วพลิกคว่ำนะกระจกจะแตกนะครับรางน้ำฝนจะคดจะงอนะครับพอเวลาเข้าอู่หรือเข้าศูนย์เขาซ่อมเนี่ยเขาจะเคาะเนี่ย ร่องรอยเม็ดอาร์คจะหายหมดนะครับ อ่ะดูเหลี่ยมสีสันตัวรถนะครับ มองเป็นระนาบไปเลยนะนี่นะครับให้ดูชัดๆนะอ่ะ สวยใสใช้ได้นะไปกันต่อช่วงล่างนะครับนี่ฮะ เห็นไหมเหล็กกันโคลงนะ โอ้โหนะฮะ นุ่มนวลนะครับแล้วก็ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ สวยใส เสียงดังกังวานฟังชัดนะครับ นะ เดิมๆนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ทางออกฉุกเฉินสติ๊กเกอร์ต้องติดอยู่นะลูกค้านะฮะ อ่ะ ช่วงล่างนะครับโอ้โหนี่ คมๆสวยๆนะครับ พร้อมใช้จริงๆนะ อ่ะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ มาดูคนขับนะ นี่ได้ม่านมาเรียบร้อยนะครับ แผงประตูนะ ใช้งานเยอะ แต่ไม่มี ร่องรอยการ ซีดจางตัวอักษรนะครับไม่เลือนไม่จางนะครับ คนขับยังไงต้องใช้งานเยอะกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะ นี่ฮะซอกประตูนะครับพี่ นะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ นี่ฮะจุดสังเกตนะสติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะตรงนี้ก็จะเป็นรอยตำหนิรอยด่างเนี่ยเวลาลงจากรถนะคนขับเท้าทุกคนนะพี่เอานี่ เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คนะ ดึงกระดูกงูให้ดูเลยนะครับคมๆสวยๆใสๆแบบนี้นะ ผมไม่รู้ร้านอื่นเขาจะให้พี่ดูไหมนะผมดึงให้ดูนะฮะ อ่ะเบาะคนขับนะ นี่ฮะไม่เบาะหนังหนานะพี่หนามากหนาแข็งหนาจนแบบปักเลยอ่ะบีบนี่กดนี่แบบ แน่นปึกๆเลยนะ นี่ฮะ จอ Android นะครับพร้อมกล้องถอยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมาสามารถพับขึ้นมาแล้วก็นั่งได้หนึ่งท่านนะฮะที่ สตาร์ทฟังเสียงพร้อมกันนะเดี๋ยวผมพาชมภายในห้องเครื่องด้วยนะ คลิปนี้คุ้มค่าแน่นอนนะพี่ได้ดูทุกซอกทุกมุมนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ ไม่มีอักขระโอ้นี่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  นะฮะจอติดใช้ได้นะครับพี่ไม่ได้เป็นจอทิพย์นะ <laughs> ไม่ ใช้ในงานได้แน่นอนนะฮะ โอ้นี่ฮะ เป็น Play Store มี navigator ด้วยนะฮะโอ้เอาดินะ เอาอ่ะ ขออนุญาตนะฮะ อ๋อเชื่อมต่อไฟฟ้า นี่ผมใส่เกียร์ถอยนะ ไง กล้องถอยคมชัดไหมฮะนี่ มีตัวกะระยะถอยให้ด้วยนะ อยู่ประมาณ30เซนนะพี่ นะแต่ละล็อกนะครับพี่ เช่นสีเขียวเห็นไหมฮะ2ขีดเนี่ยก็จะอยู่30เซนสีเหลืองก็30เซน ถ้ามาถึงสีแดงนะก็อยู่ประมาณ30เซนรวมทั้งหมดก็ประมาณ90เซนนะครับก็วิธีการดูนะเนี่ยกล้องถอยก็คมชัดนะพี่ปกติมันไม่มีติดรถนะ นี่ฮะมีตัวกันลื่นไถลมาจากโรงงานด้วยนะฮะ เลขไมล์ปัจจุบันครับ 105,000 โลนะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับกำลังดีนะเพิ่งผ่านการตรวจเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะฮะที่วางแก้วนงแก้วน้ำมีมาให้เสร็จสรรพนะ นี่ฮะแอร์หลังก็มีนะฮะโอ้โหนะ สะดวกสบายนะครับพี่พร้อมใช้นะคันนี้รถปี 2019 นะฮะรถปี 2019 นะสนนราคา 869,000 บาทนะครับ สนใจทักมาหาผมได้เลยนะฮะคันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีดาวนิดหน่อยนะดาวอยู่ประมาณสัก 10% นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 นะครับพี่นะคันนี้นะครับใครสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะฮะที่ 0992602443 นะเบอร์นี้สามารถ add ID Line ได้นะครับนะสนใจยังไงทักมาคุยมาสอบถามมาปรึกษากันมา หาข้อมูลนะครับหาข้อมูลก่อนได้นะพี่นะเพราะว่าถ้ารอให้ผมถ่ายคลิปรีวิวให้เสร็จนะพี่ไม่ทันแน่นอนนะครับนี่เข้ามา11คันนะไปหมดเกลี้ยงนะพี่นะนี่ฮะ ไปหมดแล้วนะล็อตนี้นะนู่นนะ ไปหมดเลยนะครับไม่เหลือนะเหลือเป็นคันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกจะมีคันสีขาวอีกคันหนึ่งนะแค่นั้นเองนะครับรถคันสีขาวเป็นปี17นะพี่ยังไงก็ทักมาคุยมาสอบถามกันก่อนนะพี่นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกอาชีพทั่วไทยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ